สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับริวจิตสัมผัสเปิดดวงคนลักษณะพิเศษราศีมีนราศีกันที่ไม่โดนราหูเล่นงาน ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการไหว้ต้อนรับแก้ดวงพระราหูย้ายราศีเมื่อ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นล่าสุดริวจิตสัมผัสหรือริวปานรวัตรลิ่มรัตนาอาภรณ์ได้ออกมาเผยลักษณะของคนที่เกิดราศีมีนราศีกันที่พระราหูย้ายเข้าครั้งนี้จะรวยรุ่งกว่าใครในรายการคุยทะลุดราม่าโดยริวนั้นได้กล่าวว่า ใน 7 วันจะมีวันพิเศษอยู่คือวันพุธกลางคืนที่เชื่อกันว่าเป็นราหูเป็นคนดวงแรงและก็วันเสาร์ก็ถือว่าเป็นราหูพระก็เลยเป็นพระปางนาคปรกก็ถือว่าแรงส่วนอีกวันคือวันอังคารเขาจึงเชื่อกันว่าพอพระราหูย้ายเข้ามาในปีนี้แล้วลงราศีมีนราศีกัน ก็จะมาหนุนกันมากกว่าดวงก็จะกลายเป็นดวงที่ดีถ้าหากอยู่ในลักษณะเช่นที่กล่าวมา4ราศีจุดเปลี่ยนดวงชะตาพระราหูย้าย 17 ตุลาคม 2566 ถ้าเอ่ยชื่อถึงหมอช้างทศพรศรีตุลาชาวเน็ตหลายคนคงจะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนเพราะหมอช้างถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงในวงการการดูดวงเป็นอย่างมากด้วยสไตล์การดูดวงแบบเฉพาะตัวเข้าใจง่ายจึงทำให้ชาวเน็ตชื่นชอบชื่นชมและนิยมเข้ามาดูดวงจากเพจหมอช้างเป็นอย่างมาก หมอช้างทศพรศรีตุลาจุดเปลี่ยนดวงชะตา4ราศีพระราหูย้าย 17 ตุลาคม 2566 รายละเอียดระบุว่า ราหูย้ายราศี 17 ตุลาคม 66 จุดเปลี่ยนดวงชะตา #พระราหู ราหูย้ายออก ราศีเมษ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาราศีตุล 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกาชีวิตพบทางสว่างมีความสำเร็จก้าวหน้าเตรียมรับข่าวดีรอบด้าน ราหูย้ายเข้าราศีมีน 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ราศีกัน 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสม่ำเสมอเตรียมตัวดีราหูจะให้คุณมากกว่าโทษ ระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุกหมอปลายพระกระซิบผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายพระกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่าหลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องสึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำปะการังสวยงาม แถบอินโด บาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นรอยเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมีมากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่า เท่าที่ศึกษามาได้นั้น มีกี่สายพันธุ์ และจะมีกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติ ดินปะทุไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายน เพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้ง ที่กว้าง ที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น คำทำนายปี 2566 ปีแห่งมหาวิปโยค ขัดแย้ง สู่ตกต่ำ ระวังภัยพิบัติ โหรโสรจานวลอยู่ โหราจารย์ชื่อดังที่คุ้นชื่อกันในนามของนอสตราดามุสเมืองไทย เปิดเผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 โดยพุ่งเป้าไปที่สถานการณ์การเมืองยังคงยุ่งเหยิง ตั้งแต่การย้ายของดาวใหญ่หลายดวง อิทธิพลดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาเมืองราศีเมษออกไปเข้าสู่พฤษภตั้งแต่ 7 กรกฎาคม 2565 และจะถอยหลังกลับมาในช่วงธันวาคม 2565 ซึ่งอยู่ตรงนี้ไปอีกถึงช่วงต้นปี 2566 ก่อนย้ายออกไป ส่งผลให้เห็นตั้งแต่ปลายปี 65 ภาพความขัดแย้งวุ่นวาย การโจมตีกันและกัน ถัดมาดาวศุกร์เข้าราศีกุมในวันที่ 25 มกราคม 66 ส่งผลทุกด้านทั้งโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการเมืองจะเริ่มต้นความขัดแย้ง ดาวเสาร์ย้ายวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวเสาร์หมายถึงบุคคลที่มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นนักการเมืองหรือคนในเครื่องแบบ เกิดจากการเคลื่อนไหว ปมขัดแย้ง น่าจับตา ปลายปี 17 ตุลาคม 2566 ราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศ สถานการณ์การเมืองน่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง เกิดเหตุการณ์บางอย่าง เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมือง อาจถึงขั้นเกิดเหตุนองเลือดไปสู่การเปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้ ในเรื่องของภัยธรรมชาติรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาไม่เฉพาะประเทศไทยแต่หมายถึงทั้งโลกเกิดแผ่นดินไหวสึนามิมีโอกาสเกิดขึ้นสึนามิในอ่าวไทยแต่ก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่ แค่ทำให้ตกใจเพราะไม่เกิดขึ้นที่นั่นมาก่อน เกิดแผ่นดินไหวทางภาคเหนือในพื้นที่กรุงเทพก็ควรจะระวังบางส่วนจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาความคืบหน้าล่าสุดเปิดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบถึงทักษิณก่อนกลับเมืองไทยลั่นถึงขั้นชีวิตโดยช่วงหนึ่ง หมอปลายนั้นได้กล่าวถึงทักษิณ โดยพิธีกรถามว่าคุณทักษิณชินวัตรเขาบอกจะกลับบ้านเนี่ยเดือนนี้แหละเนี่ย หลังจากวันเกิดหรือหลังวันเกิดก็คือ16กรกฎาคมหลังจากนี้ดวงคุณทักษิณจะมีบทบาททางการเมืองอย่างไรหรือไม่ ดวงคุณทักษิณนั้นจะเป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากนี้จะได้กลับประเทศไหมท่านยมบอกเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง หมอปลายตอบว่า ท่านก็พูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นน่ะจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนเปลี่ยนใจได้นะ พิธีกรก็ถามอีกว่า ตัวเขาเองท่านยมเห็นภาพไหมว่าคุณทักษิณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งในเดือนนี้ หมอปลายตอบว่า พยายามมากๆเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อนแล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่ารักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่ายอมเสียสัจจะเถอะครั้งที่20ใช่ไหมครั้งที่21อีกครั้งหนึ่ง เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวตัวเองก็น่าจะปลอดภัยกว่า พิธีกรก็ถามอีกว่าถ้ากลับมาตัวเองจะไม่ปลอดภัยและครอบครัวจะไม่ปลอดภัยใช่ไหมหมอปลายตอบว่าถูกต้องค่ะ คำถามถัดมาถึงขั้นชีวิตไหมหมอปลายพยักหน้าคำถามถัดมาถ้าแนะนำได้ในฐานะท่านยมคนที่สื่อสารกับท่านยมหมอปลายพรายกระซิบเนี่ยเตือนเอาไว้ว่าอย่ากลับมาเลยในช่วงเวลานี้ยังร้อนแรงอยู่ใช่ไหมหมอปลายตอบว่าใช่ค่ะย้อนคำทำนายสุดปังหมอบีทูตสื่อวิญญาณพูดถึงการเมืองไทยและการเปลี่ยนแปลง ชวนคอการเมืองมาร่วมย้อนคำทำนายหมอบีทูตสื่อวิญญาณเปิดใจพูดถึงเรื่องการเมืองประเด็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยทำเอาคลิปนี้ชาวเน็ตแห่แชร์กันสนั่นอีกครั้ง คงยังเป็นที่จับตาจับจ้องกันอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์การเมืองไทยล่าสุดก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่านายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยคือนายเศรษฐาทวีสินซึ่งประชาชนก็ยังคอยจับตาดูกันต่อไปว่าครม.ชุดใหม่ของนายเศรษฐาจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่สุดแอคทีฟพร้อมลุยงานกระตุ้นการท่องเที่ยวทันทีลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อีกกระแสร้อนๆที่บรรดาชาวเน็ตโซเชียลมีการแชร์คลิปโดยอ้างอิงที่มาจากรายการดังอย่างเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 98 ที่แขกรับเชิญสุดปังคือหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่ล่าสุดในเทปสุดปังครั้งนี้ทางหมอบีหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้พูดถึงเรื่องที่ทุกคนสนใจมากๆก็คือการเมืองไทยและนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นอย่างไรกันบ้างให้คนไทยได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับมือทางด้านหมอบีเคยเผยว่า ดวงทางด้านการเมืองนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าคิดว่าโควิดมันแย่แล้วเดี๋ยวรอดูอันนี้เลยของจริงเปลี่ยนแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไร เราหวังพึ่งอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะย้อนคำทำนายโหรฟองสนานฟันฉับรัฐบาลชุดใหม่พูดถึงฝ่ายค้านยิ่งขนลุก ไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจามรจันทร์ถึงการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เคยพูดถึงนายกคนใหม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าทั้งนี้โหรฟองสนานยังได้เคยทำนายเรื่องของฝ่ายค้านเอาไว้ด้วยซึ่งฟังคำทำนายแล้วทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โหรฟองสนานเผยว่า ตอนนี้บ้านเมืองเรานั้นยังไปได้แต่การเมืองนั้นค่อนข้างจะยุ่งเหยิงพอสมควรมีอารมณ์กันเยอะมากเรื่องของการเมืองกระทบอารมณ์กันเยอะมากอาจจะมีการใช้อารมณ์มีเรื่องวุ่นวายกันเช่นการประท้วงกันแต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เองในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลจัดตั้งฝ่ายค้านรอดูนิดนึงเพราะตอนนี้น่ะจิตใจคนไทยจากดวงเมืองนั้นเขาเรียกว่าตนุเศษโดนกระทบมาก เดี๋ยวจะมีลีลาของการคลี่คลายเริ่มประมาณ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ช็อตที่ 2 จะเป็น 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป แล้ว เข้าไปสู่ปีที่ดีของเมืองมากๆที่ต้องรีบทำตอนนี้ก็คือ 21 เมษายน 2567 วันเกิดเมืองถึงวันเกิดเมืองในปี 2568 1 ปีที่เมืองเรานั้นโอกาสทองต้องรีบทำในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะดาวใหญ่ให้คุณหมดดาวร้ายหลบมุมดาวประจำชีพเมืองเป็นสีตกภูมิสุขโอกาสทองของพวกเรา